สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ สวัสดีวันนี้วันอังคารนะครับ ทุกท่านทุกคนครับผม มาชมของสวยๆนะครับ มงคลหลวงปู่ทิมอิสริโก ในชุดของพระขุนแผนผงพลายกุมารวาระปีหนึ่งห้านะครับ วันนี้ เอามาให้ชมส่งท้ายปีกันงามๆนะครับ ทบทวนกันไปด้วยศึกษากันไปด้วยดูกันไปด้วยนะครับ ทุกคน ก็ท่านที่เข้ามา ก่อนอื่นก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ อืมจะส่งท้ายปีแล้วก็ ขอให้เรื่องราวดีๆนะครับมาถึงทุกท่านทุกคน นะมีความสุข สมปรารถนาจงทุกประการนะครับ มาชมของสวยๆกันนะครับ ว่าจะลงมาทุกวันทุกวันก็เหมือนเดิมนะครับ ทุกท่านทุกคนขออภัยจริงๆภารกิจภาระงานมากเหลือเกิน รู้อะไรเป็นอะไรเนาะ ว่ากันไปนะครับ ก็ตาม เวลาเรานี่แหละนะครับ เอามาดูนะขุนแผนหนึ่งห้านะครับ เป็นชุด นี้ก็เคยเอาให้ดูอยู่หลายรอบอยู่เหมือนกันนะแต่ก็รวมๆกันมานะครับวันนี้จะไปเร็วหน่อยนะครับ ให้เห็นภาพทั้งหมดนะครับสำหรับหลายท่านที่อาจจะ เพิ่งแวะเข้ามานะครับกราบขอบพระคุณนะ มันจะมีรูปลักษณ์อะไรยังไงแบบไหนด้วยนะครับอย่างองค์นี้นะครับด้านหลังเป็นหนุมานนะครับทุกคน ด้านหลังเป็นหนุมานชาญสมรหนุมานทหารกล้าเนื้องามมากนะครับ อ่ะ นี่เลยนะครับ ดูเนื้อหามวลสารนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ พิมพ์เขาถอดได้แล้วเรียบร้อยนะครับ อันตรายมากนะครับพิมพ์ถอดได้แล้วอันตรายมาก เพราะฉะนั้นก็ต้องดูเนื้อให้ดีนะครับจดจำเนื้อให้มันดี กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เอาดูอันนี้ไปก่อนนะครับนี่ก็จะมีเป็นหลังหนุมานแบบนี้นะครับนะ หลังหนุมานแบบนี้ หรือก็จะเป็นหลังฝังสิงแกะแบบนี้นะครับน่าจะเป็นไม่งาก็กระดูก อาจจะเป็นกระดูกนะครับอาจจะเป็นกระดูกแกะนะครับ ของวาระปีหนึ่งห้านะครับ นี่นะสวยๆ นะครับเนื้อสำคัญที่สุดนะทุกคนครับหรือจะเป็น ตัว ขุนแผนจิ๋วนะครับขุนแผนจิ๋วแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นฟอร์มบล็อกนิยมเลยนะครับเนี่ยเป็นตัวบล็อกนิยมนะครับนะสวย นิยมที่เขาว่ากันนี่นะ ครับผมอ่ะหรือจะเป็นพิมพ์เหล่านี้นะ พิมพ์เหล่านี้ ตัวนี้จะฝัง ฝังข้างในเป็นชัยวัฒน์นะครับฝังฝังชัยวัฒน์นะครับ สวยมากนะครับออกเนื้อเขียว นี่ฝังชัยวัฒน์นะครับทุกคนแล้วก็มีคาบขาว คาบพายดันขึ้นมา ครับ หรือจะเป็นองค์ที่ฝัง ผงเจริญพรของหลวงปู่นะครับอันนี้ก็งดงามยิ่งนะครับ นี่ครับเนื้อหนานะครับยุคเก่านั้นหนาครับหนาหนา นี่ครับลงบอลงามๆเลยนะครับลงบอลสวยงามสวยจัดด้วยนะครับ หรือจะเป็นองค์ นี่ครับที่ฝังปกจ้อยเยอะๆแบบนี้นะครับผม สวยงามหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้านะครับเก้าองค์ด้วยด้วยกันนะครับ นี่ฟอร์มแบบนี้ครับสวยงามเนื้อจัด เนื้อหามวลสารสำคัญนะครับก็มีการถกเถียงกันอยู่พอสมควรว่า มันจะจบที่พิมพ์มันจะจบที่เนื้อหลายคนก็บอกจบที่พิมพ์ นะครับเถียงกันไปเถียงกันมา ด้วยเหตุผลต่างๆนานานะครับปรากฏปรากฏว่าเดี๋ยวนี้เขาถอดพิมพ์มาเกลื่อนเลยนะครับของท่าพระจันทร์ก็เยอะเลยนะ กลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้อันตรายไปแล้วนะครับสำหรับหนึ่งห้าดูพระองค์นี้นะครับสวยคมมากนะครับ แล้วมีตีโค้ดตีโค้ดที่เลขเก้าด้วยเห็นไหม ที่สังคติท่านเดี๋ยวมาส่องกัน ครับนี่ข้างหน้าเลขสามสวยครับมันจะ เนื้อหามวลสารมันสำคัญนะครับอืม เนื้อหามวลสารสำคัญนะครับพิมพ์เนี่ยมันถอดได้นะครับในทุกวันนี้บล็อก คอมพิวเตอร์สมัยใหม่มันทำได้นะครับองค์นี้เป็น เอ่อเป็นเขี้ยวนะครับเป็นเขี้ยว เป็นเขี้ยวแกะนะครับ เป็นเสือแกะนะครับนี่ครับ ดูเขี้ยวเขาจะกลวงๆนะครับเขี้ยวเขาจะกลวงๆนะครับถ้าเป็นกระดูกเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง อ่ะ หรืออาจจะเป็นกระดูกก็เป็นได้นะครับลองดูดีๆนะ โอ้ถ้าเป็นเขี้ยวก็สวยงามนะครับผม น่าจะเป็นเขี้ยวนะมันมี รูกลวงนะครับนี่อ่ะ อีกอันหนึ่งนะครับตะกรุดด้านหน้าสามดอกนะครับ วันนี้เอาของสวยๆมาให้ชมกันนะครับรวมๆเลยนะรวมๆเลยนะครับทุกคนครับ หรือจะเป็นหลังเหรียญแบบนี้นะครับ ซึ่งก็หายากแล้วนะครับที่จะผ่านเกณฑ์ผ่านมาตรฐานนะ อ่ะเอามาสะท้อนเอามาให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวค่อยส่องเนื้อเนาะเดี๋ยวค่อยส่องเนื้อกันทุกคน ครับ น้ำมันเจ้าตากสวยๆเข้มๆแบบนี้เลยนะ สวยงามนะครับ เหรียญตัวนี้มีดีไม่ดีอาจจะเป็นเนื้อนวะด้วยนะนี่นะอาจจะเป็นเนื้อนวะหน้ากากนะครับหน้ากาก เงินด้วยนะ สวยครับสวยงามสวยงาม ส่วนองค์นี้อีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้ก็จะเป็น ลงยา สามสีนะลงยาสามสีก็มีโค้ดมีอะไรด้วย นะครับ วาระโลหะก็ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบ หนึ่งสอง ขึ้นมาเป็น เยอะๆมากนะจนถึงหนึ่งห้านี่แหละนะครับ นี่มวลสารครับ พระเหล่านี้นะครับทรงคุณค่า ยากยิ่งนะครับที่จะเจอในนาทีนี้ ที่มันผ่านนะที่มันผ่านครับตอนนี้ก็มีแต่ของเลียนแบบกันทั้งนั้น ด้วยความรักความปรารถนาดีนะครับจากสะออนอุดรทีวีก็เอามาสะท้อนให้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างนี้อีกคนละองค์นะครับอีกองค์หนึ่งนะครับนี่นะ ขุนแผนนะครับ องค์พลายกุมารวาระนะฮะฝังสิงครับฝังสิง อ่ะต่อมาครับต่อมาครับอันนี้ก็ฝังหนุมานเหมือนกันนะครับแต่หนุมานคนละอย่างนะครับหนุมานคนละเนื้อนะ อันนี้จะเป็นหนุมานเนื้อตะกั่วนะครับนี่ครับ ยังตัดช่อเพิ่งตัดช่อมาสวยงามมากๆครับหนุมานชาญสมรเบิกที่เบิกทาง นะครับขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีชั่วร้ายสารพัดกันนะครับสุดที่นี่นะครับ สวยงามสวยคมมากๆครับนี่นะ โอ้ยมีพงมีพลอยสารพัดงามจริงๆหยดย้อย นี่ครับฟอร์มของเขาจะเป็นแบบนี้นี่นี่ตัวนี้จะเป็นผงนะครับทุกคนเป็นผงครับ ตัวนี้จะเป็นโลหะ เป็นตะกั่วครับ อ่ะ หรือจะเป็นรูปหล่อ แบบนี้นะครับอันนี้ดูแล้วดูอีกนะครับนี่นะสวยงามครับฝังแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะมีทั้งที่เป็นทางการแล้วก็ทั้งที่เป็นศิษย์ศรัทธาเขาสร้างถวายนะครับ นะครับ เพราะมวลสารหรือวาระต่างๆมันก็จะแตกต่างกันไปบ้างนะครับแต่ยังไงก็ไม่ทิ้งนะครับมันต้องเห็นมวลสารนะครับโดยมีข้าวเหนียวสุกนำนะครับวาระหนึ่งห้า นะครับ เดี๋ยวนี้มันก็จะมีเคมีเข้ามาเกี่ยวอันนี้เป็น เป็นพลอยพลอยอันนี้ก็เห็นเยอะนะทุกคนครับผมเห็นเยอะนะครับแต่หลังๆก็ต้องดูนะครับมวลสารก็ต้องดูนะครับตะกรุดเอยก็ต้องดูนะครับตะกรุดดำน้ำมันจดตากแบบนี้นะครับ รอยกัดรอยเขี้ยวอักขระเลขยันก็ต้องดูดูทั้งหมดแหละ ดูทั้งหมดดูทั้งหมดนะครับ อ่ะหรือจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับนี่วาระคนละวาระนะครับนี่นะหน้าคนละพิมพ์เลยนะครับ นี่ครับ นี่พลอยเห็นไหมครับพลอยดิบนะพลอยดิบพลอยดิบของหลวงปู่อันนี้สวยงามมากๆครับ บางอันบางวาระก็จะมีเกษาเข้ามาแต่ก็ต้องดูอะนะดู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 ครับผมทุกคน อ่ะ วันนี้โอ้เอามาให้เยอะหลายพิมพ์เลยนะนี่นะ ยังไม่หมดหรอกเนาะ ยังไม่หมดครับยังไม่หมดก็เอาประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาส่องดูกันใกล้ๆอ่ะอันนี้ก็เป็นตะกรุดยี่สิบเอ็ดดอกนะครับ เนื้อจัดมากครับทุกคนครับผมอ่ะ กล้องที่ตัวชัดๆอยู่ที่ไหนไม่รู้อ่ะเดี๋ยวจะซูมนะครับซูมครับทักทายสวัสดีกัน ในเช้าวันอังคารวันนี้นะครับส่งความสุขความปรารถนาดี ถึงกันนะครับแล้วก็ทบทวนกันดูกันนะครับนะมอบ สิ่งสวยๆให้ชมปีใหม่ ส่งท้ายปีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อ่านี่หนุมานครับสองนะผมจะให้ท่านดูไปเรื่อยๆนะครับผม ดูไปเรื่อยๆนะครับดูไปเรื่อยๆ มวลสารเขาจะเป็นแบบนี้ นี่เลย เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วครับ เป็นเนื้อตะกั่วครับ หนามากนะครับ องค์หนามากครับ เห็นรอยพื้นผิวนะครับ ผิวพื้นพระ ผิวแขน ผิว ต่างๆ อันนี้มีจีวรมาด้วย มีพลอยด้วยนะครับ นี่ครับมวลสาร ต่างกันนะครับ ต่างกันครับ มันต่างกันมากครับ นิ้วมือนิ้วเท้าเพรียวเรียว กุมาร อ่ะ สวยงามครับ ต่อไปครับ ต่อไปครับ อย่างรวดเร็วครับ มา อันนี้เป็นผงครับ ผงแล้วครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ไม่ใช่ปูนครับ ไม่ใช่ปูนครับ สวยงามดูคาบขึ้น ได้ใจเลยนะครับผม บ้างก็ว่า พูดพายบ้างก็ว่า บางคนก็ โน่นเลยนะครับ ด้วยความศรัทธาก็ว่าพระธาตุก็มีนะ มันจะเป็นขึ้นต่างหากครับ เป็นเม็ดๆเม็ดๆนะครับ ตะกรุดฝังมิดเลยนะครับ สวย สวยงามเป็นธรรมชาติมากๆครับ บางองค์ก็เป็นบล็อก อีกบล็อกหนึ่งนะครับ บล็อกหลุด ซี ดี มานี่เลยนะครับ ชุด C ก็มามาเลยครับ ดูมวลสาร ดูบอลที่ฝังเข้าไปครับ ลึกมาก ดูครับ แบบนี้สบายใจครับผม เป็นอื่นไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นของเลียนแบบถอดพิมพ์มา มันจะ มันจะดูง่ายอยู่ แต่ปัญหาก็คือว่าถ้าใครไม่ได้เจอนี่ครับ อันตรายแน่ๆครับ พอได้นะ พอ พอ พอได้อยู่นะครับนะ พอได้อยู่นะ อาจจะได้ไม่ดูละเอียดนักนะทุกคนนะ เพราะด้วยเวลานะครับผม เพราะด้วยเวลาเดี๋ยวก็ ดูกันให้เห็นภาพรวมๆว่าเขามีแบบนี้นะครับ ของคนของหลวงปู่ทิมนี่ครับ ไปดูเนื้อเทียบเนื้อเทียบอะไรกัน นะ หลายๆมิติครับผม เห็นไหมครับ คราบน้ำมันเจ้าตากนะครับ หรือน้ำมันทาบล็อกสวยคมมันจะเป็นแบบนี้เอกลักษณ์นะครับ อย่างหนึ่งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอากล้องอีกตัวหนึ่งมามันอยู่ไหน ส่องกันให้ชัดๆนะดูนะครับนี่วันนะท่านจะเป็นแบบนี้สวยครับ แบบนี้เก็บได้สบายใจเลยนะครับทุกคนครับผม เอานะเอานะอ่ะ วันนี้มาสะท้อนนะครับของ สวยๆงามๆนะครับส่งท้ายปีกันนะครับ ส่วนใครที่อยากจะส่องดูลึกๆถ่ายให้ดูก็ยินดีนะครับเดี๋ยวทักมานะครับ หรือจะผมจะลงในเพจศิษย์ศรัทธาอนุรักษ์บารมีหลวงปู่ทิมไว้ด้วยนะครับเอาไว้ดู ในทุกซอกทุกมุมนะครับชัดเจนอีกรอบหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ก็เข้าไปดูนะครับเข้าไปดูนะครับ แล้วก็เรามีนัดพูดคุยเสวนาทักทายกัน ในในส่วนของความเคารพศรัทธาในบารมีหลวงปู่นะครับ ก็ มีพิมพ์มีเนื้อมี ชุดวาระการสร้างต่างๆว่ามีหรือเปล่าเนื้อนี้ใช่หรือเปล่าอะไรไงก็ได้เสวนากันนะครับนะเปิดกว้างนะครับ ไม่ได้จำกัดนะครับไม่ได้จำกัดนะครับ ดูกันทุกมิตินะครับอ่ะอันนี้อีกองค์หนึ่งครับสวยงามอย่างยิ่งนะครับ เอามาดูองค์ที่เป็นพลอยนะมองทะลุกระจกไปเลยนะ ดูครับ นี่ครับวันนะเนื้อสำคัญมากๆพิมพ์เขาถอดได้นะครับพิมพ์เขาถอดได้นี่ครับพลอยงามๆครับ สวยสดงดงามนะครับ ใครที่ตามหาอยู่ก็ขอให้เจอโดยเร็ววันนะครับผม มันจะมีสิ่งเรื่องราวแปลกๆอยู่หรอก มันจะสื่อจิตสื่อใจนะ ความอยากได้และความได้มาก็ดีมันจะมีเหตุนะครับเหตุที่ไม่คาดฝันเหตุบังเอิญเหตุสารพัดนะ สังเกตดีๆครับมันจะเป็นแบบนั้นนี่ครับสวยงามมากๆนะครับผม ออกเนื้อเขียวเลยนะ ครับสำหรับฝังพลอยครับต่อไปครับ ฝังพลอยเหมือนกัน ดูด้านหลังก่อนครับ นี่ระยองสวยคมๆบอลงามๆแบบนี้ครับ อันนี้ไม่ได้ส่องละเอียดนักนะขออภัยนะทุกคนนะครับผม นี่ครับยันข้ามมาแล้วมุดไปตัวนี้น่าจะเป็นยันติ่งด้วยมั้ง ครับยันติ่งยันติ่งครับ นี่ส่องทะลุกระจกไปเลยนะครับพลาสติกไปเลยนะครับเลี่ยมพลาสติกนะครับกันความเสียหาย อืมมวลสารนะ บอล พลอย สุดบรรยายเกินบรรยายนะทุกคนครับผมเกินบรรยายครับเกินบรรยายอ่ะต่อไปครับต่อไปสิบห้านาทีแล้วนะครับอืม สิงห์ครับ ไม่ใช่ของหลวงพ่อหอมซากหมากนะครับเป็นของหลวงปู่ทิมครับสิงห์แกะครับอันนี้ตาแดงด้วยนะนี่นะสวยด้วย นี่ครับผมอ่ะ เนื้อจะจัดแบบนี้ครับสวยงาม นี่ครับเป็นอื่นไม่ได้ครับแบบนี้เจอแบบนี้เจ็บนะทุกคนนะแต่มันจะเจอหรือเปล่าดิ นาทีนี้มันจะเจอแบบนี้หรือเปล่าเอา ครับ ก็ส่งกำลังใจให้กันนะครับขอให้เจอขอให้ใช่นะ วันนี้เอามาสะท้อนเอามาศึกษาเอามาให้ดูแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ในมุมมองของสะออนอุดรทีวีนะครับ ท่านที่เข้ามาก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่ต้องมาเชื่อแอดมินเด้อ เดี๋ยวนี้มันมีเพจมีกลุ่มมีอะไรให้ดูเยอะแยะมากมายนะครับนะเชื่อที่ที่สุดคือเชื่อตาตัวเองครับเชื่อตาครับเชื่อตาดูมวลสารดูที่มาดูหลายๆอย่างครับ บางคนก็เที่ยวเอาไป ไปถามโน่นนี่นั่นไป สารพัดโดยเอาไปมาเราก็ไม่มีหลักของเราเลยนะครับดูไปไม่ได้นะครับ เชื่อมั่นนะครับเชื่อมั่นและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ใช้แล้วมันจะมีพุทธคุณเกิดขึ้นมันจะสื่อจิตสื่อใจเองนะทุกคนครับอันนี้ฝังเจริญพรเนื้องามมากครับ ขุนแผนกับนี้แทบจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับโอเค เอามาดูองค์ต่อไปครับอย่างรวดเร็วครับ อันนี้เจริญพรอีกองค์นะครับดูนี่ครับผม นี่ครับ วาระการสร้างมันก็มาไล่กันเนื้ออยู่แล้วนะครับหนึ่งห้ามันมาข้าวเหนียวสุกนำ แล้วทีนี้การสร้างก็มีการปลุกเสกเมตตาสองไตรมาสนะครับ คำว่าปีเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปติดยึดอะไรมากนะครับคำว่าปีสร้างปีไหนปีไหนนะก็คือ นำมาให้บูชานะครับนำมาให้บูชาอย่างหนึ่งห้าเขาต้องปลุกเสก ย้อนเข้าไปอีกนะครับหนึ่งสามหนึ่งสี่อย่างนี้นะครับ บูชาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดก็ยังมีเลยนะครับมงคล เอ่ออย่างเช่นคำว่าละหารไร่เนี่ยอีกชุดหนึ่งวาระหนึ่งก็จะมีลอลิงก็จะเกิดขึ้นแกะพิมพ์แต่งพิมพ์นะครับ อู้อันนี้พลอยแล้วก็ มีเลขเก้ายันเก้าด้วยนะครับสวยจัดมาก อืมข้างหน้าก็เป็นเลขสาม ดูนะครับดูมวลสารองค์นี้ เส้นสายบล็อกแขนพื้นผิว สวยนะครับอันนี้ออกม่วงด้วยนั่นเลยนะออกม่วงเลยนะทุกคนครับตะกรุดสวย คม ทุกประการดูโมลีครับ จรดซุ้มงามมากๆอ่ะส่องละเอียดไม่ได้นะเอามันจะไม่ทันนะครับเอาอีกสักหน่อยครับสักหน่อยครับ อันนี้ฝัง ขุนแผนจิ๋ว ซึ่งก็มีข้อมูล ซึ่งก็มีข้อมูลการสร้างของ หลวงพ่อแก้วด้วยนะครับท่านเก่งกสิณไฟนะครับหลวงพ่อแก้วนะครับ อันนี้หลวงปู่ทิมนะครับท่าน เคารพกันนะครับบ้างก็ว่าเป็นสาธมิตรแต่ว่าท่าน เป็นแก่กว่ากันอยู่นะครับอายุไล่กันอยู่นะครับผมเคารพกันอยู่นะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นปกจ้อยครับคนครับปกจ้อยครับฝังแบบนี้เลยนะครับ ตัวฝังเยอะๆก็น่าจะมีวิธีการนะครับการฝังก็จะมีหนึ่งเจาะสอง กดนะครับเจาะสองกด ถ้าเป็นเยอะๆใหญ่ๆอะไรก็ต้องก็ต้องเตรียมพื้นที่ไว้ก็มีนะครับก็มีหลากหลายอยู่ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเห็นวางแล้วกดเลยนะครับวางแล้วกดเลย ดูนะครับมวลสารมันดูง่ายครับดูง่ายครับนี่ครับ นี่ครับดูง่ายครับข้าวเหนียวสุกสวยครับน้ำวงน้ำว่านครับ นะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนอกจากอันนี้ก็คือพุทธคุณนั่นแหละทุกคน ถกกันเหลือเกินนะครับในห้วงเวลานี้นะครับในเรื่องพุทธคุณอธิบายยากครับ มันเป็นสิ่งเหนือโลกนะ ใช่ว่ามันจะมีเฉพาะเท่านั้นที่บัญญัติเอาไว้เนาะ เราเคารพหมดเชื่อหมดนะครับ คิดดีทำดีพูดดีทำดีเนาะ ศรัทธาเรานะครับ ก็ หนุนนำให้เราอยู่ในในลู่ในคลองนะครับในธรรมในการทำปฏิบัติอย่างเงี้ยนะครับมันก็ส่งผลเกื้อหนุนกัน ดูครับโอ้ย อืม สวยงามเห็นไหมครับนี่เอกลักษณ์ของหนึ่งห้าเขาจะเป็นแบบนี้นะทุกคน โอเคนะครับน่าจะเป็น องค์สุดท้ายที่จะมาให้ชมองค์นี้ก็มีคน จีบกันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับอืมแต่ก็ไม่ ได้นั่นเลยนะอ่ะ ขุนแผนนะครับ นี่ยังดูไม่หมดนั้นยังมีอยู่ครับ นี่เลย สีขาวสีเหลืองสีแบบนี้ก็บอกถึงอายุการเวลานะครับเหลืองๆแบบนี้ก็การเวลานาน ครับถ้าเป็นงานะอันนี้มีโอกาสนะครับต้องส่องครับอาจจะเป็นกระดูกก็เป็นได้เนี่ยอาจจะเป็นเขี้ยวเห็นไหมครับ แต่ไม่ใช่งาเป็นเขี้ยวเป็นเขี้ยวเห็นไหมครับเป็นรูกลวงอยู่ครับ เขี้ยวก็เขี้ยวเป็นเขี้ยวสัตว์ใหญ่ฮะนะเขี้ยวหมี เขี้ยวฮิปโปเขี้ยวเสือ ก็ได้นะ นี่ครับผม ดูครับ นี่คือมนต์เสน่ห์ของขุนแผนหนึ่งห้าครับ วันนี้เอามาส่งท้ายปีกันยังไม่หมดหรอกแต่เอามาให้ชมกันนะ ในบล็อกก็ดีในเนื้อหามวลสารก็ดีในพิมพ์ก็ดี ในวรรณะต่างๆก็ดีสีต่างๆมีบอลไม่มีบอลมีตะกรุดไม่มีตะกรุดกุดสองกุด สองสาลิกากุดหนึ่งมหาปราบกุดเยอะๆยี่สิบเอ็ดดอกก็มีฝังเพชรฝังพลอยฝังเหรียญเอาให้เห็นภาพรวมเขามีอย่างนี้นะครับผม เอาละนะก็ส่งความสุขความปรารถนาดีเดี๋ยวเจอเจอกันใหม่ครับอย่าลืมนะครับฝากไปนะครับเรามีนัดวันอังคารวันพฤหัสและก็วันเสาร์นะครับเริ่มเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที นะครับในวันอังคารพฤหัสและเสาร์นะครับ วันนี้เย็นนี้มีนะครับ พบปะพูดคุยกันในกลุ่มศิษย์ศรัทธาอนุรักษ์บารมีหลวงปู่ทิมนะครับ เข้าไปเลยเดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์เอาไว้ให้นะครับ มีอะไรก็ทักทายทางไลน์ก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับโอเคครับผมไปแล้วครับผมสำหรับวันนี้นะครับสะออนอุดรทีวีบุญรักษาทุกท่านทุกคนครับผมเฮงๆปังๆเดินทางปลอดภัยค้าขายร่ำรวยกันนะครับบารมีหลวงปู่ทิมคุ้มครองปกป้องทุกท่านทุกคนนะพ่อพายกุมารแม่บัวแม่ส้มแม่นมทั้งห้าครับผมพบกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากมายครับสะออนอุดรทีวีครับ สวัสดีครับ